ในตอนที่ 3 ในวิธีที่ 3 เราจะมาดูวิธีการทดสอบด้วยอัตราส่วน ด้วยอัตราส่วน ก็คือ ratio test นะก็ ก่อนอื่นนะ ratio มันคืออะไร มันคืออัตราส่วนถ้าเกิดเราพูดถึงอัตราส่วนก็จะไม่ถึงอนุกรม เรขาคณิต ที่เราเอา a กำลังนะ r ลบ n นะเรารู้ว่าอันนี้มันจัดรูปได้ แล้วมันมีวิธีการจัดรูปหาผลบวกย่อย แล้วพอจัดรูปได้นั้นเราก็เลยสามารถ หาได้ว่าอนุกรมเนี่ย อนุกรมอนันต์เนี่ย นั้นหน้าตาเป็นยังไง แล้วไปทีนี้หลักการคือ อนุกรมบางอันเนี่ยมันอาจจะจัดรูปไม่ได้ก็จริง อาจจะจัดรูปไม่ได้ก็จริง แต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถพิสูจน์ได้ว่ามัน นั้นมันน้อยกว่าอนุกรม เรขาคณิต ถ้าเกิดก็คือใช้การเปรียบเทียบแหละนะหลักการมันจะต่อเนื่องกันถ้าเกิดเราสามารถเปรียบเทียบได้ เปรียบเทียบว่าอนุกรมที่เรากำลังจะหาเนี่ย มันน้อยกว่าอนุกรมเรขาคณิต สักอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดทำได้แล้วก็จะบอกได้ว่าอะไรบอกได้ว่าอันนี้ลู่เข้า แล้วก็ตาม หลักการเปรียบเทียบ ในตอนก่อนก็จะสามารถสรุปได้ว่า ลู่เข้าด้วย ลู่เข้าเช่นกัน แต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบได้ คำถามก็คือเราจะเปรียบเทียบยังไงล่ะไม่เปรียบเทียบกับอะไรดี ทีนี้ถ้าเกิดจำได้ตอนเราหาอนุกรมเรขาคณิตเนี่ยมัน มีหลักการอยู่ว่าอะไร มันมีหลักการอยู่ว่า ถ้าเกิดเราพจน์ที่ติดกันมาหารกัน พจน์ที่อยู่ด้านหลังมาหารพจน์ที่อยู่ด้านหน้ามันจะได้เป็น r เสมอ จะได้เป็น r เสมอ ฉะนั้นก็หลักการเดียวกัน แล้วถ้าเกิดว่า ไออนุกรม ของเราเนี่ย ที่เราอาจจะไม่รู้ค่าไปเป๊ะๆหรอกแต่เรารู้ว่า ถ้าเกิดเอามาหารกันแล้วได้ประมาณนะได้ประมาณค่า r มันอาจจะไม่ใช่ r เป๊ะๆก็ได้ อาจจะเป็นค่าที่มัน นะใกล้เคียงกับค่าค่าหนึ่ง แล้วถ้าเกิดค่า r นี้มันน้อยพอ นะค่า r เนี่ยอัตราส่วนของแต่ละคู่เนี่ยจริงๆเขาจะเป็น rn นะเพราะว่า นะค่ามันไม่ได้ลงตัว ถ้าเกิดค่า r มันน้อย ค่าน้อยแปลว่าอะไรแปลว่าแต่ละพจน์เนี่ยมันมีการหาร ลงเรื่อยๆทำให้ค่ามันน้อยลงน้อยลงน้อยลง แล้วถ้าค่านี้มันน้อยพอเนี่ย เราก็จะสามารถสรุปได้ว่า สมการนี้เป็นจริง ว่าสมการนี้เป็นจริง พอสมการนี้เป็นจริงก็ใช้การเปรียบเทียบ ในการบอกได้ว่า นะตัวมากลู่เข้าอนุกรมเรขาคณิตลู่เข้าแล้วอนุกรมของเราก็จะลู่เข้าด้วย แล้วตอนนี้จะมีปัญหานิดนึงตรงที่ว่าไอ้ค่าเนี่ยไอ้ค่า r มันจะไม่เท่ากันของแต่ละพจน์ เพราะถ้าเกิดมันเท่ากันมันก็เป็นอนุกรมเรขาคณิตแล้วก็จบแล้วไม่ต้องทำอะไรต่อ แล้วถ้ามันเท่ากัน ทีนี้ถ้าเกิดมันไม่เท่ากันต้องทำไงล่ะ ไม่เท่ากันเราจะบอกได้ไงว่าอันไหน r มาก r น้อย ในนี้เนี่ยก็สรุปได้ด้วยการใช้ลิมิตแทน แล้วก็คือค่า r นี้มันคืออะไรเราไม่สนใจหรอก นะมันจะเป็นเท่าไหร่ก็แล้วแต่ช่างมัน แต่ที่เราอยากรู้นะที่เราอยากได้ก็คือลิมิตของมันเนี่ย นะมันก็ควรจะน้อย อัตราส่วนเนี่ยมันควรจะน้อย นะมันถึงจะสามารถรับประกันได้ว่า ค่าของแต่ละพจน์เนี่ยมันลดลงลดลงลดลง นะก็คือเราจะมาสนใจลิมิตของอัตราส่วนกัน นะเป็นที่มาของการทดสอบด้วยอัตราส่วน เราจะสนใจลิมิตของอัตราส่วน ของแต่ละคู่ อันนี้คือหลักการแล้วก็เราสรุปข้อสังเกตตรงนี้ สรุปข้อสังเกตตรงนี้มาเป็นทฤษฎีบทได้ตามนี้ ก็คืออันนี้คือที่เราบอกนะเราหาลิมิตของอัตราส่วน ทีนี้เราให้ลิมิตของอัตราส่วนเป็นตัวแปรใหม่เป็นตัวนี้ ตัวนี้คล้ายๆคล้ายๆตัว p แต่เวลาเขียนด้วยมือจะเขียนคล้ายๆประมาณนี้ มีหางด้วย ในเวลาอ่านว่า rho ภาษาอังกฤษคือ R H O rho เอาล่ะทีนี้เรามีอนุกรมอนันต์ อ๋อแล้วก็หาเงื่อนไขเดิมทุกคนต้องเป็นบวก นะเป็นลบแล้วต้องใช้วิธีอื่น ถ้าทุกคนเป็นบวกนะให้เราหาลิมิตของอัตราส่วน ให้หาลิมิตของอัตราส่วน แล้วก็ถ้าเกิดหาลิมิตของอัตราส่วนได้แล้วก็มาดู3กรณีนี้1ถ้าเกิดลิมิตของอัตราส่วนนั้นหรือว่าค่า rho เนี่ยมันน้อย ค่า rho มันน้อยก็คือค่ามันลดลงเรื่อยๆงั้นก็แปลว่ามันจะลู่เข้า นั่นนี่คือที่เราต้องการ ถ้าเกิดอัตราส่วนมันน้อยลงน้อยถ้าเกิดอัตราส่วนมันหาลิมิตได้และน้อยกว่า0ก็แปลว่าแต่ละพจน์มันก็จะลดลงแล้วก็ ลดลงมากพอนะก็เลยลู่เข้า แล้วก็กลับกันถ้า อัตราส่วนนี้มันมากกว่า1หรือว่าเป็นอนันต์นั้นหรือว่ามันลู่ออกอยู่แล้ว อนุกรมก็ลู่ออกด้วย แล้วลองนึกดูถ้าเกิดอัตราส่วนมากกว่า1แปลว่าอะไรแปลว่าค่ามันมากขึ้น จาก1เป็น 1.2 เป็น 1.3 เป็น 1.4 แล้วบวกกันไปเรื่อยๆมันก็ระเบิด มันก็เป็นอนันต์แน่ๆอยู่แล้ว อ๋อแล้วก็ยิ่งถ้าเกิดอัตราส่วนเป็นอนันต์อัตราส่วนเป็นอนันต์ค่าก็ยิ่งขึ้นไปใหญ่เลย เป็น1 2 4 8 16เงี้ยบวกไปเรื่อยๆนะบวกไงมันก็ต้อง เป็นอนันต์นะ แล้วก็สุดท้ายอาจจะมีอีกส่วนที่ทำให้หงุดหงิดนิดนึงก็คือตรงที่ว่าถ้าเกิดอัตราส่วนมันบังเอิญเป็น1อัตราส่วนของแต่ละคู่เนี่ยปรากฏว่าหาลิมิตไปปุ๊บบังเอิญเป็น1อนุกรมนี้อาจจะลู่เข้าหรือลู่ออกก็ได้ อาจจะลู่เข้าหรือลู่ออกก็ได้ นั่นก็แปลว่าก็ต้องใช้ วิธีอื่นในการหา การช่วยหา มันก็จะมีส่วนน้อยนะแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะจบตั้งแต่ขั้น1กับ2แล้ว ทีนี้ไปดูกันนะว่าใช้งานยังไง มาดูตัวอย่างที่5ในโจทย์ทดสอบอนุกรมอนันต์นี้ด้วยอัตราส่วนว่า มีวิธีการนะว่าลู่เข้าหรือไม่ แล้วก่อนอื่นก็ต้องกลับไปดูก่อนนะว่ามันใช้วิธีอื่นๆได้ไหมถ้าเกิดใช้ได้ก็ใช้วิธีนั้นเลยนะไม่ต้องทำอย่างอื่นต่อให้เหนื่อย ถามว่าอันนี้มันเป็นอนุกรมเรขาคณิตไหม เกือบแล้วนะเกือบแล้วมีตรงนี้มากวนใจไอ้-1เนี่ย ซึ่งไอ้ตัวพวกนี้เนี่ยคือตัวที่จะทำให้เราไม่สามารถหา คำตอบเป็นรูปปิดง่ายๆได้ แล้วมี-1มากวนใจ ก็แปลว่าเป็นไม่ใช่อนุกรมอนันต์ ไม่ใช่อนุกรมเรขาคณิต ลองดูถามว่าเราหาปริพันธ์ได้ไหม นะหาปริพันธ์อันนี้ได้ไหม อาจจะได้แต่ว่าน่าจะยุ่งยากอยู่ นะนึกเร็วๆนึกไม่ออกเหมือนกันว่าหาปริพันธ์นี้หายังไง ในการแทนค่าอยู่ตรงๆไม่ได้เพราะว่าเลขฐานมันต่างกัน ก็หายาก จริงๆเปรียบเทียบก็ได้ ถ้าเปรียบเทียบก็ได้อยู่แต่ว่า เปรียบเทียบไม่ได้นะมีปัญหานิดนึง ถ้าเปรียบเทียบไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยถ้าเกิดเราใช้การเปรียบเทียบจะเห็นว่ามันมากกว่า ตัวส่วนน้อยกว่าฉะนั้นตัวผลคูณเนี่ยมันมากกว่า แต่ว่าอันนี้เรารู้ว่าอนุกรมมันเนี่ยลู่เข้าอนุกรมที่น้อยกว่าลู่เข้า อนุกรมที่น้อยกว่าลู่เข้าแล้วแปลว่าอนุกรมที่มากกว่าคืออะไร บอกไม่ได้ และสรุปไม่ได้ เหมือนจะทำได้แต่ว่ามันสรุปไม่ได้มันผิดด้าน ตัวที่น้อยกว่าลู่เข้าตัวที่มากกว่ามันก็อาจจะลู่เข้าหรือลู่ออกก็ได้ไม่มีอะไรรับประกัน แล้วก็แปลว่าเป็นตัวอย่างที่นะใช้2อย่างไม่ได้แล้ว เดี๋ยวต้องลองวิธีใหม่แล้ว มาแล้วก็มาดูกันวิธีใหม่ใช้งานยังไง ก่อนอื่นเขียนก่อนนะเขียนว่า an หน้าตาเป็นอย่างไรก่อนแต่แต่ละพจน์คือ2กำลัง n หารด้วย3กำลัง n ลบ1ทีนี้ การทดสอบด้วยอัตราส่วนคือการหาลิมิตของอัตราส่วน แล้วก็หาลิมิตของอัตราส่วน แล้วดูกันว่าหาได้ไหม ก็เป็นลิมิตของ n เข้าใกล้นั้นแทนค่าเป็น n บวก1ก็จะได้เป็น2กำลัง n บวก1หารด้วย3กำลัง n บวก1ลบ1อันนี้คือพจน์บน ส่วนพจน์ล่างก็จะเป็น2กำลัง n หารด้วย3กำลัง n ลบ1แทนค่า ไปแล้วนะมาดูว่าอัตราส่วนจะเป็นอย่างไร ลิมิต n เข้าใกล้นั้น อันนี้เป็นการหารซ้อนฉะนั้นก็สามารถทำอะไร พลิกขึ้นมาเป็นตัวคูณได้ พลิกขึ้นมาคูณก็จะกลายเป็น3กำลัง n ลบ1หารด้วย2กำลัง n อยากได้เป็นอัตราส่วนแล้ว ทีนี้ก็จะเห็นว่าอันนี้มัน2กับ3 3กับ2มันดูมันไขว้ๆกันนะ มีการ ฉีดไขว้เหมือนซีโนแวค ฉะนั้นก็ สลับที่นะให้มันอยู่ เข้ารูปเข้าร่างดีกว่า เอาวัคซีนประเภทเดียวกันมาอยู่ด้วยกันดีกว่า จะเป็นผลนี้ออกมา2กำลัง n ไปฝั่งซ้ายเอา3กำลัง n บวก1มาฝั่งขวา ทีนี้ก็จะเห็นว่ามีข่าวดีข้อหนึ่งก็คือตรงนี้นะ2กำลัง n บวก1กับหาร2กำลัง n เนี่ย มันตัดกันได้ มันตัดกันเหลือแค่2มันก็ได้2ไว้ ทีนี้ข้างหลังหาลิมิตยังไง มันจะเห็นว่ามันคล้ายๆเป็น3กำลัง n ลบ1หารด้วย3กำลัง n บวก1ลบ1คล้ายๆกันนะ อันนี้ก็ต้องกลับไปพึ่งเรื่องของการหาลิมิตแล้วนะดูว่า เราจำได้ไหมว่าลิมิตหน้าตาแบบนี้หาอย่างไร อาจจะลองใช้สมมติโลปิตอลก็ได้นะแต่ว่าข้อนี้ใช้โลปิตอลไม่ได้เพราะว่า อ๋อใช้โลปิตอลได้ ใช้โลปิตอลได้ใช้โลปิตอลแล้วกันนะจะได้ หน้าตาเหมือนเดิม มาใช้โลปิตอลคืออะไรก็คือการ diff กำลัง x ลบ1หารด้วย diff กำลัง x บวก1ลบ1แล้ว diff แยกดู เพราะคือปัญหามันคือมีลบ1มันกวนใจมันก็เลย นัดแต่กันตรงๆไม่ได้ แต่ว่านะก็จะเห็นว่าถ้าเกิดเราใช้โลปิตอลปุ๊บไอ้ลบ1ที่มันกวนใจมันก็จะหายไปแล้ว แล้วเหลืออะไร diff 3กำลัง x ได้เป็น ln 3คูณกับ3กำลัง x diff 3กำลัง x ลบ1นี่ก็ต้องใช้การแทนค่า u หรือจัดรูปอะไรนิดหน่อยแต่ว่า ถ้าเกิด ก็จะได้เป็น ln 3คูณกับ3กำลัง x บวก1แล้วตัวปัญหาหายไปแล้ว ก็ ln 3ตัดกัน3กำลัง x กับ3กำลัง x บวก1ตัดกันก็จะเหลือแค่อะไร เหลือแค่3อยู่ข้างล่างตัวเดียว เป็นลิมิต x เข้าใกล้อนันต์ของ2ส่วน3ตรงนี้อยู่ ไม่มี x แล้วก็คือต่อเป็น2ส่วน3หาลิมิตได้แล้วเรียบร้อย เราหาลิมิตของอัตราส่วนได้แล้ว ทีนี้นะมาดูกันว่า เกิดอะไรขึ้นนะทำยาวอยู่เนี่ยเพราะว่าเรื่องของลิมิตมันต้อง ค่อยๆแกะทีละขั้นก็คืออะไรเขียนสรุปอีกทีหนึ่ง rho เท่ากับ2ส่วน3อัตราส่วนนี้มีค่าเท่ากับ2ส่วน3ก็ต้องไปดูอะไรต่อไปดูตารางต่อนะว่า แปลว่าอะไร ถ้า rho น้อยกว่า1แปลว่า อนุกรมลู่เข้า ฉะนั้น นั่นก็คือ จากวิธี ไปสรุปก็ได้นะเนื่องจาก ค่าโรน้อยกว่า1ฉะนั้น อนุกรมลู่เข้า เสร็จแล้ว และเสร็จแล้ว แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ใช้วิธีก่อนไม่ใช้วิธีเก่าไม่ได้ต้องใช้วิธีใหม่ วิธีใหม่ก็คือหาลิมิตของอัตราส่วน ก็ใช้เทคนิคการหา ลิมิต ที่เราเคยเรียนมาแล้วมาค่อยๆค่อยๆแกะทีละขั้นทีละขั้นจนได้ ผลลัพธ์ออกมา ทีนี้ผลลัพธ์มันเป็น2 ส่วน 3มันเป็นค่าที่น้อยกว่า1นั้น อนุกรมนี้ก็จะ นับว่าลู่เข้า ลบตรงนี้ก่อนจะได้ไม่งงว่าไอ้ข้างบนคืออะไร มีคำถามในขั้นตอนไหน